สบายดีพี่น้องมื้อนี้ได้ซุปมะเขืออีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้ได้ซุปมะเขือรอบที่สองรอบรอบที่สองของซุปมะเขือในสวน แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆมึงเนี่ยเห็นบ่ผักก็บ่มีหยังหลาย มีบักพริก <coughs> บักพริกกันโดนอันนั้นอิหยังก็ air fry โดนหลาย แล้วก็มีอันบรอกโคลีแล้วก็มีอ่า cabbage คืออันอิหยังก็อ่ากะหล่ำปีบ้านเฮาแหมบ่มีหยังหลายมาหิวมานี่แล้วก็มีอันผัก อันนี้นำแหมผักหอมเปรย์แล้วก็มีเหลือจากเป็นดอกเบิดผักหอมป้อมซุปมะเขืออีกแล้วมื้อนี้โอ้ยหิวคักมามามาโอ้ได้บักหลายหนึงมื้อนี้อืมแซ่บตลอดบอกเลยก้านมัน อืมอืมอืมแซ่บกว่าสเต็กจานละสามสี่สิบดอลลาร์พี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกใส่ไปนี่ไหมเนี่ยคำใหญ่ๆมาอ่าอืมใส่ปลานิ่นไปโตหนึ่งพี่น้อง ซุปมะเขือถ้าอยากให้แซ่บซุปใส่ปลานิ่นนะพี่น้องจะซุปใส่ปลาทูซุปใส่ปลาทูมันคาวซุปใส่ปลานิ่นจังแซ่บข้อยเคยซุปอันซุปใส่ปลาทูมาแล้วเขาบ่มัก อืมปลานิ่นที่เพิ่นอันที่เพิ่นแล่มาแล้วแหมที่เพิ่นแล่มาขายอยู่แบบว่า ขายของแพ็คของโหลแหมแต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าเพิ่นขายอยู่ Costco ข้อยไปซื้อมาหนังก็บ่มีกระดูกก็บ่มีเพิ่นเอาออกเบิดมาคำใหญ่ๆอืมพริก อืมผักมันนี่นะ cabbage อืมเนี่ย บรอกโคลีก็นึ่งโดนโพดลืมเละ อันผักก็ใส่ผักนั่นไหมพี่น้องผักอันหอมเปรย์แล้วก็ผักอ่าสะระแหน่ ใส่บักนาวไปลูกหนึ่ง นะ อืม เดี๋ยวจะมาลองกินหมากพริกอันนี้พี่น้อง นะ พริกลูกใหญ่ๆ เอาเปลือกออก ว่าสิเผ็ดบ่ ตัวเผ็ดอยู่อาทิตย์ที่แล้วเคย เคยกินลองมึง อืมเผ็ดฮ่า เผ็ดกว่าฮาลาเพโนอีก
Mom?
Yes.
Um, it's orange.
Yeah. ลูกชายอยากให้ปลูกอยากให้ปอกมากัน ส้มใหม่ อืม ไปตอนซื้อมาน่ะ ลูกเพิ่นน่ะบ่ได้ลูกใหญ่ปานนี้เด้พี่น้องบัดมาปลูกเอาลูกบ่เลิกบ่ลาอยู่มึงนะ ปาดในเป็นแห้งเผ็ดบาดเทื่อนี้อ้า อืม ในเผ็ดพดบ่กิน จิ้มดูก็ดู นี่ <laughs> อ่ะ เผ็ด อืม อืม ในก็บ่ค่อยหลายดอกอืม พริกอันนี้จะเป็นพริกอันอันเม็กซิกันพี่น้อง นะ ก้านน่ะ <laughs> ก้านดอกพวกหอมเปรมเนี่ย อืม แข็ง <laughs> ใส่ลงไปแบบนี้เนาะเอาเป็นผักไปเลย อืมอืม อืม กินไปกินมาก็เกือบเบิดพี่น้องมึงเนี่ย อืม กินข้าวเหนียวหลายๆกินแล้วออกกำลังกาย อืม ฮาลาเพโญฮอดแต่บ่เผ็ด แก่อยู่แต่บ่เผ็ด ซื้อผิดแนวคือไรบ่ ไม่เผ็ดเลย เบิดละพี่น้องไปแล้วมาเนี่ย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย เหลือแต่ผัก <laughs>